สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านมาดูการซ่อมรอยแตกร้าวของผนังนะครับ ผนังส่วนที่มีการต่อเติมนั้นมีโอกาสเกิดการแตกร้าวเกิดขึ้นได้นะครับ เราเรียกว่าต่อเติมอย่างไรให้ทรุด และร้าวแต่ไม่รั่วซึม เพราะเราจะมีระบบกันซึมด้วย S-Polymer ที่มาซ่อมรอยแตกร้าวที่ป้องกันน้ำซึมเข้าได้ เบื้องต้นนั้นเราต้องสำรวจรอยแตกร้าวก่อนว่ารอยแตกร้าวนั้นมีความกว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ บนกว้างล่างแคบนะครับ นี่คือเป็นลักษณะของบนกว้างล่างแคบนะครับ หลังจากสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแรกคือ 1 การกรีดร่องรอยแตก เพื่อเป็นการเปิดหรือขยายร่องให้มีความกว้าง และมีความลึกให้มากพอที่จะ ซ่อมได้หรือใช้วัสดุอุดรอยแตกร้าวได้ด้วย S-Polymer ได้นะครับ หลังจากกรีดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเพื่อความสวยงามในการใช้ S-Polymer ตามรอยแตกร้าวนั้น ทีมงานนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นทีมงานช่างเนกนะครับ ก็จะติดเทปกาวนะครับ ใช้เทปกาวย่น ติดด้านข้างของรอยแตกร้าวนะครับ ต้องใช้ความประณีตเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้การติดเทปกาวนั้นมีระยะอยู่ใกล้กับรอยแตกร้าวทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ นั่นหมายถึงว่าพอติดเสร็จนะครับ มันก็จะมีรูอยู่ตรงกลาง หรือช่องรอยแตกร้าวอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ใช้มีดอเนกประสงค์ของเรานั้นกรีดร่องเพิ่มในจุดที่มันยังแคบไปหรือจุดที่มันไม่เท่ากันนะครับ กรีดเพื่อให้มันมีความลึกความกว้างนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเปิดพื้นที่เพื่อให้วัสดุซ่อมรอยแตกร้าวนั้นเข้าไปอยู่ข้างในได้ การใช้วัสดุรอยแตกร้าวนั้น เรายังมีวัสดุเพิ่มคือเขาเรียกว่าเป็นเส้นนะครับ ปกติก็จะเป็น S-Lot นะครับแบบเป็นขนาด5 มิล 10 มิลนะครับ ซึ่งอันนี้เนื่องจากร่องมันเล็กนะครับ เราก็ใช้ S-Lot แบบเป็นเส้นฝอยนะครับ เอา2เส้นมารวมกันมาพันกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆอัด เข้าไปในร่องรอยแตกนะครับ เส้นฝอยหรือ S-Lot นั้นมันขึ้นอยู่กับรอยแตกร้าวนะครับ ต้องเลือกของขนาด S-Lot นะครับ เพื่ออัดเข้าไปในร่อง เล็กมากก็ใส่เล็ก ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปในร่องอัดแบบนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้ท่านเห็นนี่คือการที่เราอัด S-Lot หรือในส่วนของ เส้นสำหรับอุด บังคับความลึกครับ เราเรียกว่าใช้เส้นตัวนี้นะครับ หรือ S-Lot นี้นะครับ อัดเข้าไปในร่องเพื่อเป็นการบังคับความลึก วัสดุรอยต่อที่ยึดติดนั้นนะครับ แน่นความลึกนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของความกว้าง เช่น ถ้าร่องกว้าง 1 เซนเราจะอุดให้ลึกประมาณครึ่งเซนโดยประมาณนะครับ หลังจากอุดเสร็จเรียบร้อย หรือใส่เข้าไปในร่องเสร็จเรียบร้อยอาจจะแค่ใกล้เคียงนะครับ จากนั้นเราก็ใช้วัสดุรอยต่อนะครับ ซึ่งเราใช้ S-Polymer S-Polymer นั้นเป็นวัสดุอุดรอยต่อที่แก้ปัญหารั่วซึม ยืดหยุ่นสูง ทนแดด ทนฝน ทนความชื้นนะครับ เป็นวัสดุที่เราใช้ในการทำงานบ้านโฟมด้วย ใช้เป็นวัสดุที่ติดระหว่าง U-frame ด้วยนะครับ ยิง S-Polymer นี้เข้าไปในร่องรอยแตกนะครับ ค่อยๆยิงแล้วดึงนะครับ การยิงหรือการ ใช้วัสดุอุดรอยต่อประเภท S-Polymer นั้น เราจะค่อยๆยิงเพื่อให้ S-Polymer นั้น เขาเรียกว่าล้นออกมาจากปลายหลอดแล้วก็ล้นมาด้านหลัง ตัวปลายหลอดนั้นมันก็จะทำให้ S-Polymer นั้นเป็นเส้นมีความหนาที่เท่ากัน และลงไปอยู่ในร่องได้แบบเต็มร่องเขาเรียกว่าเต็มร่องบวกกับล้นออกมา และนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องติดเทปกาว เพราะเดี๋ยวเราต้องปาดในส่วนที่ล้นนั้นออกนะครับ การยิงนะครับอันนี้เป็นความชำนาญของช่างเนกแล้วนะครับ ในการยิงหลังจากยิงเสร็จนะครับ เราก็จะใช้นิ้วแหละครับ ดัชนีนี่แหละครับ ดัชนีใช้อะไรนี่แหละครับ ใช้นิ้วนะครับ รีด ในส่วนของ S-Polymer ที่ล้นออกมานะครับ การรีดนั้นเราจะมีน้ำยาที่ใช้นิ้วนะครับ จุ่มลงไปเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ S-Polymer นั้น ไม่ติดนิ้วติดแน่นนะครับขณะเดียวกัน S-Polymer ที่เราเอานิ้วจุ่มด้วยน้ำยานั้นนะครับ มันก็จะทำให้ผิวนั้นเรียบ ลื่นเนียนมากขึ้นนะครับ น้ำยาที่เราใช้นั้นก็เป็นน้ำยาที่ใช้สำหรับในการ ปาด S-Polymer นะครับที่เราใช้ S-Polymer นั้นนะครับคุณสมบัติก็คือ 1 เป็นวัสดุอุดรอยต่อ เป็นเหมือนกับกาวตะปูที่ให้ตัวได้ เป็นวัสดุที่เราใช้กับงาน EPD Foam เพื่อเป็นระบบกันซึม ระหว่างการยิง U-frame กับเสา U-frame กับพื้น U-frame กับคานนะครับ S-Polymer นั้นรองรับการ ซึมน้ำป้องกันการซึมน้ำป้องกันเรื่องของความชื้นได้ดี ซึ่งเราสามารถยึดติดในขณะที่น้ำไหลออกมานั้น เราก็สามารถใช้ S-Polymer ในการติดได้ เห็นไหมครับว่าพอเราใช้จุ่มน้ำยาลงตัวนี้ลงไปนะครับ เอานิ้วไปปาดปั๊บนะครับ เราก็มีผ้าไว้ผืนนึงครับ ไว้เช็ดในส่วนที่มันติดนิ้ว มันก็จะออกสะอาดนะครับ นิ้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมี S-Polymer ติดอยู่ที่มือนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากยิงเสร็จปาดเสร็จนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้นะครับ มีเวลาในการทำงานที่รอให้ S-Polymer นั้นค่อยๆเซ็ตตัวแล้วแห้ง หลังจากยิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการดึงเทปกาวออกไม่ได้รอยแห้งนะครับ เมื่อหมาดๆนะครับช่างเนกก็จะเริ่มดึงเทปกาวออกนะครับ ดึงเทปกาวออกจากผนังนะครับซึ่งในขณะที่ S-Polymer ยังไม่แห้งนะครับก็จะเริ่มดึงแบบนี้ได้นะครับการใช้ S-Polymer นั้นนะครับต้องใช้ควบคู่กับปืนยิงแบบไส้กรอกนะครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ปืนยิงนะครับแต่ต้องใช้ความถนัดหรือความชำนาญในการบีบนะครับเพื่อให้ S-Polymer นั้นเข้าไปตามร่องหรือเข้าตามรอยแตกร้าวนะครับในการใช้งานหรือในการทำงานนะครับท่านที่สนใจ S-Polymer นั้น S-Polymer มีจำหน่ายที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ที่ช่างรู้คู่บ้านที่ Mrpaint เมืองนนท์นะครับสามารถสั่งออนไลน์พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับนี่ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยก็นี่ครับดึงเทปกาวย่นออกนะครับการดึงสังเกตไหมครับถ้าเราดึงขึ้นตรงๆนะครับ มันมีโอกาสที่จะฉีกขาดได้นะครับไม่เป็นไรครับ ดึงแล้วขาดนี่เป็นเรื่องปกติ เราก็สามารถดึงใหม่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวิธีการดึงและเทคนิคในการดึงเพื่อให้ S-Polymer นั้นแก้ปัญหาเรื่องน้ำซึมได้เช่นครับเราดึง1เราจะไม่ดึงตรงๆแต่เราดึงจะเฉียงออกนอกนะครับเพราะการที่ดึงเฉียงออกนอกนั้นนะครับทำให้ขอบนั้นมันจะคมแล้วก็มีความสวยงามนะครับ ไม่ต้องรีดแล้วนะครับเพราะถ้ารีดปุ๊บมันจะเลอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราดึงแบบนี้นะครับดึงจากล่างสุดขึ้นไปบนสุดหรือจะดึงจากบนสุดลงมาล่างสุดนั้นก็สามารถทำได้นะครับก็ดึงทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับเป็นการดึงในส่วนของเทปกาวย่นที่เราติดไว้ทั้งสองด้าน เพราะหลังจากที่เราดึงออกเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะทำให้ S-Polymer นี้อยู่ในร่อง รอยแตกร้าว คุณสมบัติก็คือ 1 S-Polymer จะยืดหยุ่นและให้ตัวได้ ทนต่อแสงแดดหรือแสง UV ได้ดีป้องกันน้ำซึมผ่านได้แล้วถ้ามีการทรุดตัวเพิ่ม S-Polymer ก็มีความยืดหยุ่นที่สามารถยืดออกได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าวันนี้ S-Polymer นั้น มีความคงทนมีคุณสมบัติที่ดีตั้งแต่1ใช้เป็นวัสดุอุดรอยต่อเป็นวัสดุยึดติด เป็นวัสดุที่สามารถป้องกันน้ำซึมผ่านได้เป็นอย่างดีเป็นวัสดุในการยึดติด ในขณะที่ยังมีน้ำเปียกๆได้ นะครับ รับความชื้นได้เช่นเรามีแท้งน้ำมีถังน้ำที่กำลังไหลออกเราสามารถใช้ S-Polymer ไปปะในขณะที่น้ำกำลังไหลได้หรืออาคารคอนโดอพาร์ตเมนต์ที่เราไม่สามารถซ่อมด้านนอกได้เราก็สามารถยิงอุดจากด้านในเพื่อบล็อกไม่ให้น้ำซึมเพราะ S-Polymer นั้นสามารถติดในขณะที่ยังมีความชื้นอยู่ได้นะครับ S-Polymer นั้นมีจำหน่ายที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับหรือที่ช่างรู้คู่บ้านนะครับหรือที่ Mrpaint เมืองนนท์ อันนี้ให้เห็นว่าพอดึงออกมาปุ๊บบางส่วนถ้ามันยังดูแล้วมันยัง มีเขาเรียกว่ามีความห่างอยู่นะครับเราก็ติดเทปกาวเพิ่ม แล้วก็รีดนะครับไม่ได้ยิงเพิ่มนะครับรีดในส่วนที่มันเหลืออยู่ให้มันแนบกับพื้นผิวมากขึ้นก็จะได้ความสวยงามแต่จะสังเกตว่าผิวตรงที่เรารีดใหม่นั้นมันจะมีความหยาบขึ้นเนื่องจากว่ามันเริ่มหมาดๆแล้วนะครับวันนี้ใครที่มีปัญหารั่วซึมจากด้านนอกซ่อมไม่ได้ สามารถแก้ด้านในได้ด้วย S-Polymer แต่ถ้าสามารถยิงด้านนอกได้ดีสุดทนสุดนะครับก็สามารถสั่งซื้อ S-Polymer ได้ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์สามารถส่งให้กับทุกท่านได้ทั่วประเทศและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขั้นตอนที่ละเอียดนะครับ ผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในการติดตั้งหรือในการทำงาน S-Polymer นั้นเราจะต้องกรีดร่องให้มันมีความกว้างที่มีความใกล้เคียงกันนะครับหลังจากกรีดร่องแล้วนะครับก็ทำความสะอาดฝุ่นแล้วก็ใช้เทปกาวติด2ด้านเพื่อเป็นบังคับแนวและความกว้างบวกกับความลึกด้วยการใส่ S-Slot เข้าไปในร่องหลังจากยิง S-Polymer แล้วนะครับเราก็จะปาด S-Polymer ให้เรียบโดยใช้น้ำยานะครับใช้นิ้วจุ่มน้ำยาแล้วปาด S-Polymer ให้สม่ำเสมอรีดลงมานะครับแล้วก็สามารถเช็ดออกจากนิ้วได้นะครับหลังจากเสร็จก็สามารถดึงเทปกาวย่นออกจากขอบของ S-Polymer ได้อย่ารอแห้งสนิทนะครับย้ำว่าอย่ารอแห้งสนิทในขณะที่ S-Polymer หมาดๆนั้นเราดึงเทปกาวย่นออกทั้งสองด้านได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานการแก้ปัญหานะครับวันนี้ใครที่มีข้อสงสัยใครที่มีคำถามก็สามารถโทรมาถามผมได้ที่ช่างรู้คู่บ้าน 091-789-3563 นะครับ 091-789-3563 นะครับหรือ 02-526-4073 นะครับ 02-526-4073 ท่านสามารถสั่งซื้อ S-Polymer ส่งได้ทั่วประเทศหรือจะสั่ง S-Slot เราก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศส่งวัสดุไปแล้วท่านดูตามคลิปนี้ท่านก็สามารถซ่อมเองก็ได้ เอาไปให้ช่างก็สามารถทำได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกับช่างรู้คู่บ้านขอบคุณมากครับ